ตอนนี้คณะสงฆ์ก็ มาช่วยกันเทเสา ธัมเมกขสถูป เพราะว่า ตอนนี้ก็ เหลืออีกต้นหนึ่ง
ครูเปาครับ
อ่าอนุโมทนาเด้อขวัญเอ้ย มาช่วยเทปูนว่าขวัญ ตอนนี้ฟ้ากำลังมืดครึ้มฝนกำลังจะมาแล้ว โมทนาน้องไอ น้องไอไม่มาช่วยวะ เป็นการส่งขึ้นไปด้านบน นี่เทเสาเอกเสาโทชั้นสอง เอาไหว้เขาเอานี่น้ำไหน ไม่เต็มนี่ก่อนบอก ไม่เห็นบรรยากาศการ เทเสา ปูน วันนี้ฝนฟ้ากำลังจะตกมืดครึ้ม โมทนาคุณโยมสมใจ โยมรู้จบที่ใจ อันนี้คือด้านในเดี๋ยวก็จะรื้อออกแล้ว เพราะว่าเท เสาด้านบนเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาท่านขึ้นด้านบน ตรงนี้คือบันได บันไดขึ้นชั้นสอง อะ นี่ขึ้นมาด้านบนแล้ว อะ อันนี้วิศวะ ผู้คุมงาน เอาวายขึ้นไปก่อนเนอะเอาวายขึ้นไปนั่นก่อน ขึ้นไม่มี อ่าเจ้าหน้าที่โยกเบาๆด้วยนะ เพราะว่ามันยังไม่มีที่เกาะเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะเอียง อ่ะจะต้อง เก็บ
อาจารย์บอกให้ประมาณปี ปีหน้าก็เสร็จแล้ว ญาติโยมมาทำบุญด้วยกันนะ เจริญพรสาธุเป็นสุขนะ บรรยากาศ
ช่วงนี้ก็กำลังเทปูนเสานะครับ ก็อาศัยแรงครูบาอาจารย์ที่อยู่จำพรรษาได้ร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้พระอาจารย์ก็ได้ขึ้นมาดูงานให้กำลังใจ ช่าง ในการ ก่อสร้างนะครับเราจะได้ให้เป็นไปในแนวทางในตามแบบนะครับโดยความ ที่จะต้องมีอะไรที่จะต้องเรียบร้อยนะครับบางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องได้ดูอยู่เป็นประจำนะครับในต่อเนื่อง อนุโมทนากับคุณจุฬารัตน์นะครับ สามเณร จิรายุทธนาน้อยก็เข้ามาดูนะครับการลงคุณธนยา คุณแต้มคุณอาจารย์ชัยวัฒน์หมอหรือว่าเป็นโยมนะครับคุณโยมยานิสา โยมใบล่อนคุณ ทิศประภาวัฒน์นะครับก็ที่เข้ามารับชม โยมต้อมคุณนลิคุณนลินี โยมขวัญจากสปปลาวด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอนุโมทนาให้ได้บุญด้วยกันเด้อ โยมไอซ์นะครับคุณ วารุณนะครับคุณคุณยายน้องเคนตะ คุณอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ คุณจันฤดีคุณธาราริน โยมวิรา ใช่หรือเปล่านะครับโยมอดิศักดิ์คุณเลิศฟ้านะครับ อาจารย์เดชา ได้เข้ามารับชมนะคุณสุกัญญาฟ้าหลังฝนคุณยายน้องเคนตะคุณสมใจนะครับฟ้าหลังฝน คุณโมโกะคุณ โยมรู้จบที่ใจคุณบุญทรัพย์ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโยม โกษาวรรณานะครับที่การวรรณาอยู่หนองฮี จะมาทำบุญประจำโยมนันทวันคุณตุ๊กเล็กอนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ให้เราได้ร่วมอนุโมทนา กับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับในส่วนที่ ได้ประพฤติปฏิบัติในการที่ได้อยู่ในพระพุทธศาสนา ส่วนหนึ่งก็ได้ญาติโยมนะครับที่ได้ให้การดูแลอุปถัมภ์ได้ร่วมทำบุญ ในการดำเนินไป ในแต่ละครั้ง นมัสการอาจารย์พงศิรินะครับ สายธรรมสายทานครับโยมยุเนาะเข้ามาติดตามรับชม เป็นโยมกนกวันนะ กนกวันสังกพันธ์นะครับอยู่ที่อำเภอพนมไพรก็อนุโมทนาเด้อโยมแม่นารี โยมอะไรโอ้ยเด้นางนะครับเข้ามารับชมนะครับคุณท่านนิดา ธรรมจักรนะครับให้พวกเราได้บุญด้วยกันเด้อ ครับอ่านกำลังอ่านอยู่ ครับ ด้านบนก็มีหลวงตาน้อยนะครับหลวงตาน้อยหลวงพ่อสมทรงหลวงพี่น้ำหวาน ได้ขึ้นไป เทปูนอยู่ด้านบนนะครับก็เป็นคณะครูบาอาจารย์ที่อยู่ร่วมกันได้ทำงานช่วยครูบาอาจารย์ ในการ ทำกิจสงฆ์ในบางเรื่องบางอย่างตามความถนัดนะครับก็มีความสามารถในด้านหลายรูปนะครับ อนุโมทนาเด้อโยมจุฬารัตน์ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ จุฬารัตน์วิไลพันธ์ สามเณรจิรายุทธ ยุทธเอ้ยว่างๆก็มาเล่นเด้อยุทธเอาบุญน้ำกัน ลองใส่ช่วงนี้แม่ครัวคงจะว่างนะครับโยมน้อยก็เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คุณธนยาเนาะที่ยัง เข้ามาให้กำลังใจคุณแต้มนะครับยังรับชมอยู่ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อ อันนี้ไม่แน่ใจพระอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับวรัญโยนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมบรรยากาศในการ เทเสานะครับที่วัดอุทยานธรรมดงยางตำบลคลีกิ้งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ คุณโยมยานิสาคุณโยม ใบใบลอนใบลอนศรีสุราษฎร์ ทางทางทาง คุณต้อมนะครับคุณต้อมแล้วก็คุณประภาวัฒน์นะคุณประภาวัฒน์ก็ ยังรับชมอยู่ก็อนุโมทนาคุณณลินีโถทองนะครับที่ยังรับชม โยมขวัญจากสปปลาวนะครับสวรรณเขตเนาะ ออกพรรษามาธุดงค์ด้วยกันเด้อโยมขวัญเด้อ กับโยมไอซ์นะครับไอซ่า ปิตินิยมหรือเปล่านะครับ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ คุณโยม สวาริน คุณโยม สวารินหรือว่ายังไงนะครับก็ไปคุณยายน้องเคนตะด้วยคุณ คุณชะ ชันคุณจันฤดีนะครับจัน อ่านถูกหรือเปล่าครับ ขออภัยคุณธารารีน นะเข้ามารับชมคุณอดิศักดิ์คุณเลิศฟ้าคุณอาจารย์เดชานะครับนะได้ไปร่วมธุดงค์ ด้วยกันด้วยก็ยังเข้ามาติดตามรับชมคุณสุกัญญาคุณฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงญาติโยมที่ได้เข้ามาติดตามรับชม บรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มหลังจากที่ช่วง เที่ยงก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาพอสมควรนะครับ เป็นบรรยากาศแห่งบุญในอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้ถ่ายทอดผ่านเพจให้เราได้รับชม ได้ร่วมอนุโมทนาจากทางไกลนะครับ อ่าสาธุนะครับ โยมนันทวันคำอ้นเนาะคุณโกสาวนาก็ยังรับชมก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่มีธุระอะไรก็ ส่วนหนึ่งก็เพื่อได้ติดตามข่าวสารนะครับโยม ทศพลนะครับทศพรนะครับจากทาง ภาคใต้เนาะ อยู่ ชุมพรหรืออยู่ที่ไหนเนาะอาตมาถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็เป็นโยมที่เคยทำบุญในช่วงที่ธุดงค์จากภูเก็ตมานครปฐมนะครับ คุณทักษิณเมืองใจนะครับคุณยายถินมโนก็กำลังรับชมเนาะ คุณสมพิษ อาจารย์พงศิริ คุณกนกพระอาจารย์ทองคำ หลวงพ่อพระครู กับนมัสการนะครับท่านพระอาจารย์หลวงพ่ออาจารย์ทองคำ ที่เขามาติดตามรับชมอนุโมทนา อนุโมทนาเด้อโยมยุนะครับโยมยุสายธรรมสายทานที่ยังติดตามรับชมนะครับก็ได้มาอยู่ประพฤติปฏิบัติอยู่นานพอสมควรนะครับที่นี่ก็ได้ช่วยงานครูบาอาจารย์ดูแลต้นไม้ ดอกไม้อะไรต่างๆในการ จัดให้เกิดความสวยงามตามธรรมชาติให้ผสมผสานกันนะครับธรรมชาติที่เรา เดิมเดิมแท้แล้วก็ธรรมชาติส่วนหนึ่งที่เราได้จัดสรรเพิ่มเติมแต่งเข้าไปส่วนหนึ่งก็ได้ดูแลช่วยงานครูบาอาจารย์นั่นซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญร่วมกันนะครับคุณโยมธนิดาธรรมจักรนะครับ โยม กองแบ่ง กองแบ่งหงทอง คุณอนุชานะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับปุริโสปุริสะ ก็คงจะเป็นญาติโยมที่ติดตามทำบุญ ติดตามเพจอยู่เป็นประจำนะครับรวมทั้งครูบาอาจารย์ด้วยนะครับโยมสองเปียอนุโมทนาเด้อ โยมนคร นครนะครับคนนครแล้วก็ครูบาอาจารย์จากทางสปป.ลาว อ่านว่าสมศรีหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เฟซบุ๊กเซฟโซนอมรรัตน์สบายทิพย์ คุณอมราคุณ คุณสุดาพรนะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ในช่วง จำพรรษานะครับปีนี้ก็ มีครูบาอาจารย์ได้อยู่ร่วมจำพรรษาสี่สิบเจ็ดรูปนะครับก็คุณยายแม่ชีแม่ขาว ร้อยกว่าท่านนะครับ ที่ได้อยู่ร่วมประพฤติปฏิบัติหากว่าญาติโยมที่อยู่ทั้งบ้านนะครับ มีเวลา ที่เราจะเก็บเกี่ยวบุญกุศลนะครับ เก็บเกี่ยวสัมภารธรรมในช่วงนี้ก็ เรียนเชิญเจริญพรนะครับได้มาร่วมทำวัดสวดมนต์ฟังธรรมเจริญสมาธิภาวนา ที่อุทยานธรรมดงยางได้นะครับ ช่วงนี้ก็มีครูบาอาจารย์ได้อยู่ร่วมประพฤติปฏิบัติ คุณยายก็คงจะเยอะพอเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็กราบนมัสการครับอาจารย์สุพินสุธีโรนะครับได้เข้ามาติดตามรับชมคุณโยมบุญทรัพย์ มุขวัฒน์นะครับ ถ้าเราสะดวกมีเวลานะครับอยากจะเก็บเกี่ยวบุญกุศลสัมภารธรรมก็เรียนเชิญเจริญพรนะครับ ถือว่าเราอยู่ ห่างไกลจากที่นี่เราก็ทำบุญที่บ้านนะครับทำบุญที่บ้านเราทำวัดสวดมนต์ที่บ้านก็ได้หรือว่าช่วงเย็นนะครับเราก็จะ รวมทำวัดสวดมนต์ไปพร้อมกับทางเพจก็ได้นะครับทางเพจบางวันก็ ใช้เพจ วัดดงเก้ากัลยารามหรือว่าเพจ อีกเพจหนึ่งนะครับเพจผ้าเหลืองเปิ้นยิ้มนะครับที่มีถ่ายทอดทำวัดสวดมนต์เย็นอยู่ ประจำในช่วงนี้นะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ตอนนี้ปุนิตนะครับที่ได้ดูแลดูแลงานช่วยท่านพระอาจารย์นะครับ ก็ได้ขึ้นมาดูอยู่เป็นประจำ ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็ขึ้นจะลงไปเมื่อกี้นะครับหลังจากที่ได้มาดูงานมาให้กำลังใจช่างให้กำลังใจ พระที่ช่วยกันให้ อนุโมทนากับคุณเกตนิพานะครับ ครับก็สำหรับการถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศในช่วงนี้ก็คงจะ ได้ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนครูบาอาจารย์ ทุกรูปนะครับตลอดจนถึงญาติโยมที่ได้เข้ามาติดตามรับชมบรรยากาศ ในการดำเนินการการก่อสร้างธัมเมกขสถูปอุโบสถนะครับที่วัดอุทยานธรรมดงยาง ตำบลคีรีกิ้งอำเภอศิลาลาดนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะ ในช่วงนี้ก็ยัง ดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ กราบขอบพระคุณอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงญาติโยมที่ได้เข้ามาติดตามรับชม บรรยากาศแห่งบุญแห่งธรรมนะครับ หากแม้นมีบุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ก็ขอบุญนั้นได้เกื้อหนุนส่งเสริม ทุกท่านทุกคนนะครับจงเป็นผู้ที่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเจริญในศีลในธรรมในคุณงามความดี ในธุรกิจในหน้าที่การงานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนนะครับกราบนมัสการเจริญพรครับกับผม